หมอก้อง สรวิชญ์เฉลยแล้ว หลังมีภาพโมเมนต์คล้ายคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงาน ทำเอาแฟนคลับถึงกับเซอร์ไพรส์หลังจากภาพหมอก้อง สรวิชญ์คุกเข่ากุมมือหญิงสาวปริศนาที่ประเทศเวียดนาม ทั้งยังมีภาพกอดกันสวีทหวาน จนคนเดาว่าเหมือนโมเมนต์ขอแฟนสาวแต่งงานทำให้หลายคนจับตาว่าเจ้าตัวเตรียมสละโสดหรือเปล่า ล่าสุดหมอก้อง สรวิชญ์ได้ออกมาโพสต์ชี้แจง ผ่านอินสตาแกรมระบุว่าขอบคุณหลายๆท่านที่เอาใจช่วยให้เสียโสดสักทีนะครับ แต่จริงๆ คือเข้าใจผิดไปกันใหญ่เลยครับ น้องในรูปตอนนี้เหนื่อยตอบคำถามมากๆ ฮ่าฮ่าฮ่าจริงๆ คือลูกทัวร์ผม ไปกันมาหลายครั้ง จนเรียกว่าสนิทได้แล้ว สรุปคือตอนนี้ยังไม่มีใครเอาครับ ฮ่าฮ่าฮ่าปอลอทริปนี้สนุกมาก สวยมาก เดี๋ยวตัดคลิปลงมาให้ดูครับ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับเข้ามากดไลค์และแซว อาทิ ก็ตอบเป็นกลางๆไปสิคะ คุณหมอว่าตอนนี้เป็นแค่ลูกทัวร์ แต่อนาคตก็มีสิทธิ์เป็นแม่ของลูก เท่านี้ฝ่ายหญิงเขาก็ไม่เสียหายละ โถพี่หมออุตส่าห์ดีใจ รักเขาเถอะพี่หมอจะได้จบๆ แต่งงานไปเลย อยากให้มีคู่ รักนะคะ รักมากค่ะ อยากให้มีคู่จริงๆนะ พี่หมอก้อง อยากเห็นลูกของพี่เป็นต้น ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ